ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ใครที่มาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะ แล้ววันนี้ก็จะมาพากย์ Squid Game สาม ตอนเขาวงกต มาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง ไปเริ่ม เฮ้ย ไอแดนดี้ เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวจะช่วยกูปะฉันไม่ให้ช่วย ไม่ไม่ไม่ใจเย็นก่อน พวกเราอยากออกมาจากที่นี่มานานแล้ว แต่พวกเราไม่ได้ออกเลย ขอร้องแล้วกัน หืม จิจี้ โอ้ย จิจี้ เราอยากออกเหมือนกันล่ะ เฮ้ย ทำอะไร ฉันไม่ให้ออกจนกว่าเกมนี้จะจบ เราก็จะปล่อย เริ่มเลย ไม่ นี่มันของฉัน ไม่ อันนี้ ไม่ต้องมา จิตมาเลย อืม เฮ้ย เราตอนนี้ก็จะรอดแล้วนะ ถึงเวลาที่เราจะมาเล่นเกมต่อไป โอ้ เกมต่อไปคือเกมอะไรไม่รู้ อืม ทุกคนฟังนะ เกมนี้มันเกมบ้าแล้วเนี่ย พ่อหนูกลัว หนูไม่อยากเล่น เดี๋ยวพ่อจะปกป้องไว้เองนะ โอเคไหม รู้ฟัง นี่ยินดีต้อนรับสู่เกม นี้ คือเกมฆ่ากันของมงกุฎ ทุกคนต้องฆ่า ใครได้สีฟ้า คือได้ กุญแจ ใครได้สีแดง ได้กล่อง ทุกคนใครเป็นสีแดงต้องฆ่า ฮะ นี่เกมบ้าเลยวะเนี่ย จะให้ฆ่ากันเหรอ อืม ฉันกลัว แต่ฉัน อ๋อ เนี่ย แล้วกระดาษเรายังรอด อืม ฉันเกลียดเกมคุณ เกมบ้าอะไรเนี่ยปัญญาอ่อน อืม เกมนี้ทำเพื่อความสนุก ไปยึดจีจี้มัน อะไร ยึดทำไม โอ้ ไม่น่า เออเออเออเขย่าฉันทำไม เกมถัดไปได้เริ่มแล้ว ถ้าใครได้สีฟ้า คือผู้เล่นต้องมีกุญแจไปไข ถ้าใคร ถ้าใครได้สีแดง ทุกคนต้องไป ฆ่าคนที่เป็นสีฟ้า คนที่เป็นสีฟ้า ห้าม ฆ่ากับคนที่เป็นสีแดง ฮะ อย่างน้อยก็ต้องมีโล่กันสิ เนี่ย อันเนี้ย โอ้ บอดเหมือนจะท้องแล้วนะ โอ้ย ได้ได้ได้มีลูกแล้ว อืมไม่นะสีฟ้า ฉันจะโดนฆ่าไหมเนี่ย ฉันต้องสู้ให้ได้จะเข้มแข็ง อืมอืมลูดี้ เราได้สีแดงเรามาฆ่าชิมโปดีไหม ไม่ ฉันอยู่สีฟ้านะ เออ นี่มันบ้าอะไรเนี่ยฉันต้องฆ่าเหรอ ไม่ เฮ้ยพวกเรารู้ไหม ฉันคือ ฉันคือผี เดี๋ยวฉันจะตามตามฉันนะฉันคือพระเจ้า โอเคไหม ก็คือผี เออ คุณเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย อืมทุกคนฟังนะตามฉันมาเลย ไม่เป็นอะไรหรอก ทูโดสลับไหม หนูไม่อยาก นั้น เอางี้กัน หนูเป็นสีฟ้า พ่อจะไม่ฆ่า โอเคไหม ไม่ฉันได้สีแดงฉันไม่อยากฆ่าเลย อืม สเปา ไม่ เนี่ยเป็นสีแดงแล้วสลับกันดีไหม ไม่เอากว่า ผู้เล่นทุกท่าน สาม สาม ผู้เล่นทุกท่านเริ่มได้เลย อืม ไอชิมโป บ้าเลย เดี๋ยวจะได้กรุนค่ะ ฉันได้สีฟ้า มาแลกกันไหมล่ะ มาสิเราคือเพื่อนรัก อ๋ออ๋อไม่ต้องมาหรอก นั้นเราฆ่ากันสองคนไหมล่ะ อืมอยากสลับไหม อืม ทุกคนตามมา เดี๋ยวจะปลอดภัยกัน ไม่ต้องมากลัวอุ้ย กลัวไหมเนี่ยไอ้พวกอันตรายอันตรายมันจะมาฆ่านี่แหละ อืมฉันก็กลัวเหมือนกันแหละ แต่ บอทจะรอดไหม ไม่เป็นอะไร ทุกคน นี่ประตูเนี่ยบานที่ดีที่สุด ไปไป อืมมันจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไป ฝั่งซ้าย ฉันเกลียดเกมนี้มากเลย อี อีแดนดี้ โอ้ มันเหมือนห้องนอนเด็กมากเลยมีดาว อีชิมโป อีชิมโปมันเป็นบ้า เนี่ยมันเกลียดอะไรของมันใช่ มันเป็นบ้านี่แหละตั้งแต่ด่านม้าหมุน นี่สีแดงเริ่มเข้าได้เลย นี่เรามาฆ่าชิมโปดีไหม เราจะมาฆ่าดีกว่า โอ้ย มาเลยมาเลย เรามาร่วมฆ่ากันเลย ฮ่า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  โอ้ยได้สีแดงไอ้บล็อกเทนได้สีแดงกันเหรอ โอ้ฉันได้เหมือนกันแหละ แต่ฉัน โอ้ไม่ไม่ไม่ช่วยด้วย ได้โปรด ห้อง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  ไม่ไม่ไม่ ทีชาฉันขอข้ามได้ไหมไม่ได้ได้โปรดไปชีวิตฉันเถอะดิเคน ขอร้อง ไม่ได้ ทีชา นี่ เรา ไปเถอะไปเถอะโอ้มันใกล้จะคลอดลูกแล้วปะ เดี๋ยว เฮ้บาทเนี้ยถูกอยู่แล้ว ทุกคนเชื่อเถอะนะ โอ้โอขอโทษแล้วกัน อ่ะอ่ะอ่ะ ปลอดภัยแล้วกัน ไม่มีตัวไหนหรอกเอ้าอ้า ขอโทษนะ อืมฉันจะฆ่านายไอ้ไอ้คนชั่ว ฮะ คุณว่าฉันชั่วเหรอ เองอะชอบปลาทำไม ไอ้ฟ้า แง่แง่แง่ โอ้ยเด็กน่ารักจังเลย อืมลูกน่ารักดีเลยอ่ะ เฮ้ไปทางนี้ เออเออ
ว่ายเสร็จแล้ว
โอ้ขอโทษ บ๊ายบาย ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่นะ เป็นไรไหมไม่เป็นอะไรไปเลย ไม่ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ อืมสเคป ฉันเศร้าจัง อืม
ว่าย
อืม เอ้ย
เอา เฮ้ยระวังหกนะกูฟาดมึงนะ
ไม่นะกู ไม่นะกลับมา ฮ่าฮ่าฮ่าโชว์เกมโชว์นี่ดีที่สุดเลย สิ่งที่ฉันที่เคยดู ฉันชอบเกมนี้มากเลย ฉันรักเกมนี้ โอ้ ฉันก็รัก เกมไล่กันเขาวงกตเหมือนที่เล่นในเกม โอ้ย วีเป็น วี ไอ พี ทำไมมันดีขนาดนี้ย่า ฮ่าฮ่า ใครที่มาดู อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ใครที่ชอบ Squid Game ซีซั่นนี้ คอมเมนต์มาด้วย แค่เนี้ย